สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Parts เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทางchannel YouTube เฟืองท้ายเต็ดนะครับ รถวันนี้ที่มาทำเป็นรถ ดีแมค All New 2.5 VGS นะครับ เป็นตัวรถเป็นตัวยกสูงครับ แล้วก็มาโหลดเตี้ย เครื่องเดิมเนี่ยจากเป็น 2,500 VGS นะครับคุณลูกค้าเขาได้อัพมาเป็นเครื่อง 3,000 แล้วก็บวกด้วยเทอร์โบเป็น F55 นะครับ แล้วสเปคล้อเนี่ยจากเดิมที่เป็นรถ Highlander เนี่ย เขาก็ได้เปลี่ยนเป็นล้อเล็ก แล้วก็เกียร์ลูกค้าเขาใช้เป็นเกียร์ของเป็น OS มา ทีเนี้ยปัญหาที่เจอเนี่ยของเขาก็คือว่ารอบเขาจะค่อนข้างสูงมาก สาเหตุที่สูงมากเนี่ยเพราะว่า เดิมทีเนี่ยเฟืองท้ายของตัว 2.5 VGS ตัวสูงเนี่ยอัตราทดจะอยู่ที่ 4.1 ครับ พอ 4.1 เสร็จปุ๊บเนี่ยบวกกับการที่ว่าล้อ ที่มาเล็กลงเนี่ยมันก็จะยิ่งรอบจัดขึ้นไปอีก step หนึ่งใช่ไหมครับ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือการว่าโอเค เรามาดูจากแรงม้าเครื่อง step ในการทำเครื่อง มาวิเคราะห์หลาย ๆ อย่าง แล้วก็รถคุณลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็วิ่งทางยาว เป็นหลัก ก็เลยแนะนำให้คุณลูกค้าเขาใช้เป็นเฟืองท้าย 3.1 ซึ่งเฟืองท้าย 3.1 ที่เราเลือกใช้ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง MRX นะครับ แล้วก็ส่วนตัวลูกเต็ดเนี่ยเราจะเป็นเต็ดของเต็ดมูครับ เต็ดแท้เก่าญี่ปุ่น เป็นของเชียงกงจะมาจากญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ก่อนที่จะประกอบให้ลูกค้าเนี่ยผมก็จะมีการรื้อล้าง ทำความสะอาดตัว แผ่นคลัตช์ แล้วก็เช็คสภาพว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานไหมอะไรครับ เพื่อที่ว่าใส่รถลูกค้าปุ๊บเนี่ยจะได้ จบทีเดียวไม่ได้มีปัญหารอบ2รอบ3อะไรประมาณนี้นะครับ ก็รายละเอียดโดยรวมๆก็ประมาณนี้ครับครับผมก็เดี๋ยวลองดูติดตามชมขั้นตอนการทำงานดูนะครับว่าจะประมาณไหนโอเคครับ สำหรับที่การประกอบง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้แนะนำให้เป็นทริคให้ไปใช้กันนะครับ คือ ไม่ได้ว่าสงวนลิขสิทธิ์หรืออะไรมากมายนะครับ คือจำให้ ก่อนเราจะประกอบเนี่ย ทริคง่ายๆสำหรับทางร้านที่ผมทำนะครับก็คือว่าผมจะใช้ทินเนอร์ชุบกับผ้าสะอาดนะครับ หลังจากที่ขูดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเช็ดตามขอบหน้าแปลนเฟืองท้ายครับ ตรง body เสื้อมันนะครับ เพื่อที่ว่า คราบน้ำมันเฟืองท้ายที่มันติดอยู่ตามขอบเนี่ย มันจะได้สะอาดแล้วก็กาวก็จะเกาะได้ดีกว่าตอนที่มีคราบน้ำมันครับแล้วปัญหาที่เจอเนี่ยคือถ้าเช็ดไม่สะอาดจริงๆหรือเคลียร์ให้มันไม่สะอาดพอเนี่ยปัญหาที่ตามมาคือกาวมันจะไม่เกาะพอกาวไม่เกาะเสร็จปุ๊บเนี่ยกาวมันปิ้นออกอยู่มีกาวก็จริงครับแต่ว่าพื้นที่ในการยึดติดของกาวมันจะไม่เกาะปัญหาที่ตามมาก็คือจะรั่วซึมครับจากที่ผมทดลองใช้วิธีนี้มานะครับก็คือ จากที่ประกอบหลายๆคันมาเนี่ยยังไม่เคยเจอมีปัญหารั่วเรื่องขอบ ก็ถือว่าสูตรเนี้ยเป็นสูตรที่เขาเรียกอะไรนะไม่ได้ว่าลงทุนอะไรมากมายแต่ว่ามันเป็นทริคง่ายๆที่ว่าควรที่จะทำให้ลูกค้านะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งสองฝ่ายทั้งเวลาแบบลูกค้าเข้ามาแก้งานแล้วเราก็ไม่ต้องเสียเวลาไปแก้งานลูกค้าให้อีกรอบครับ นะครับแล้วก็เฟืองท้ายลูกใหม่เนี่ยก่อนยกขึ้นเราก็จะมีการทำความสะอาดแล้วก็เช็ดทินเนอร์ที่ขอบตรงตัวเฟืองท้ายเหมือนกันครับก็คือว่าให้มันสะอาดทั้งคู่เลยครับนะครับเวลายกเข้าไปปุ๊บเนี่ยกาวมันก็จะดูดกันโดยที่ไม่ต้องไปใช้ประเก็นหรือช็อตอะไรให้มันวุ่นวายเลยนะครับนะครับเวลาเรายกสวมเรียบร้อยแล้วเราก็คาน็อตยิงบล็อกไปแค่นั้นไม่ได้มีอะไรซับซ้อน โอเคครับ สำหรับ คุณลูกค้าที่เจอปัญหาเกียร์แตกบ่อยๆใช่ไหมครับเขาก็จะตัดปัญหาโดยการไปใช้เกียร์พวก OS ทีเนี้ยปัญหาของเกียร์ OS เนี่ยถ้าที่ผมเคยเจอเวลาทดเฟืองท้ายนะครับ ก็คือ มันจะออกตัวที่ค่อนข้างที่จะหนักครับเพราะเกียร์หนึ่งเนี่ยเขาจะทดมาที่ค่อนข้างที่จะจาเพราะเขาเป็นเกียร์ออกแบบมาเพื่อการแข่งขันถามว่าเกียร์ OS ดีไหมดีครับไม่เถียงเลยคือถ้ารถอยู่ในสนามเนี่ยประมาณว่าเบิ้ลออกสุดเสียงแล้วบินออกเลยเนี่ยไอเนี่ยดีจริงไม่เถียงครับเวลาเห็นแน่นอนครับเกียร์ต่อเกียร์ชิดเกียร์หนึ่งลากได้ยาวพอวันอัตราทดเกียร์หนึ่งมันลากได้ยาวเนี่ยอาการฟรีทิ้งมันก็จะน้อยลงใช่ไหมครับมันก็จะได้เรื่องของ60ฟุตอะไรหลายๆอย่างแต่ถ้าเป็น รถบ้านหลังถนนใช่ไหมครับ เกียร์หนึ่งเนี่ย ถ้าเราใช้เฟืองท้ายเบอร์ต่ำๆเนี่ย เกียร์หนึ่งมันจะออกหนักมากครับทีเนี้ยมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งคือมันจะเป็นมีตัว OS ที่เป็นอัตราทดพวก VGS หรืออัตราทดรถบ้านอ่ะผมแนะนำใช้เป็นตัวนั้นจะเหมาะกว่าถ้าเป็นสำหรับรถหลังถนนนะครับเพราะว่าต้นก็คือออกเบาได้แล้วปลายรอบก็จะไม่ได้สูงอะไรจนน่าเกลียดอะไรครับถ้าเป็นตัวนั้นน่าจะเหมาะกว่าก็โดยรวมๆก็ไม่มีอะไรครับประมาณนั้นก็คือไม่ใช่ว่าเกียร์เขาไม่ดีหรือว่าอะไรแต่คือโดยรวมๆเนี่ยเราควรเลือกให้เหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับชีวิตประจำวันจริงจะเหมาะที่สุดนะครับ ครับผม โดยรวมๆก็ประมาณนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับน้ำมันใช้ก็จะใช้เบอร์ที่จะเหนียวกว่าสเปคให้โรงงานมานิดนึงจาก90ผมก็จะเกือบเป็น140เลยเพราะว่า ความร้อนสะสม ของเฟืองท้ายเต็ดเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะสูงกว่า ก็ไม่มีเลยครับคันนี้โดยรวมๆแล้วก็ออกไปขับมาก็ดีครับก็วิ่งดีเกียร์หนึ่งก็ออกไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเพราะด้วยว่าเครื่องพี่เขาทำค่อนข้างที่จะถึงเป็นเครื่อง 3,000 แล้วก็มีเทอร์โบ F55 ทำมาพอสมควรแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็การจูนการอะไรของเขาก็ค่อนข้างที่จะละเอียดเนียนครับก็โดยรวมๆก็ถือว่า perfect ครับคันนี้ออกไปเจ้าของก็ happy ดีไม่มีอะไรยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ